ค่ะนี่ก็จะเป็นไข่บอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ที่แม่บีจะส่งให้ลูกค้าวันนี้นะคะ จะเป็น ไข่ที่มีเขี้ยวแล้วนะคะ งอกเขี้ยวแล้วก็มีนะคะ มาแพ็คไข่กันนะคะ ทุกคนแพ็คไข่หูช้างด่างเหลืองนะคะ นี่เป็นสแฟกนัมมอสนะคะ วัสดุที่เราใช้เพาะไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะแพ็คแล้วก็อบไปให้ลูกค้าไปเลยนะคะ วันนี้แพ็คไข่7ใบนะคะ เราก็จะเอารองก้น ถ้วยแบบนี้นะคะสแฟกนัมมอสเราต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ1คืนนะคะ แล้วก็เอา พอน้ำหมาดๆนะคะ เอามาเพาะนะคะ หมาดประมาณนี้นะคะ ไข่ก็ใบละ400นะคะ ตอนนี้ ที่สวนแม่บีขายนะคะ แต่ว่าสวนอื่นไม่รู้นะคะ แต่เราขายกันใบละ400แค่นั้นเองนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ จะเป็น ไข่ที่มีเขี้ยวแล้วนะคะ งอกเขี้ยวแล้วก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ถ้วยนะคะ ทีละใบนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ใส่ไปแล้ว เนี่ยงอกเขี้ยวแล้วค่ะทุกคน7ใบ7โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาสแฟกนัมมอสนะคะ ที่เราชุบน้ำนะคะ ปั้นพอหมาดแล้วก็เอามาปิดกบไปอีกทีนะคะ อบไว้ในลักษณะนี้นะคะ เมื่อลูกค้าได้รับไปก็อบต่อถึง 7-14 วันนะคะ จนเขางอกรากนะคะ ปิดฝาแล้วก็ กบไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย
ต้องเปลี่ยนใส่ต่อไปมันกระถางนี่มันหอนเมื่อใดมัน ประมาณเริ่มเอาใส่ บัดนี้สิปลูกด้วยกระถางหน่อยนะมันได้ใส่ บัดนี้เขามาเปลี่ยนวิธีแพ็คสร้างโจ มันสิมีโจกกันของประเทศมันจะมีโจกรุ่นแจ็คอ่อนมุกอ่อนซี่อ่อนนั่นสินะ
นี่เลย โอเค พอได้แบบนี้แล้วแม่บีก็จะปิดฝานะคะ ปิดควบแน่นไว้ให้สนิทอย่างนี้เลยนะคะ ส่งให้ลูกค้าอบไปในตัวเลยนะคะ อย่างนี้เลย ก็ปิดฝาแบบนี้นะคะ ปิดไปทีละใบ นี่เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็จะเอาลงกล่องอีกทีนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อย